ครับผมโดยรองโฆษกของพรรคเพื่อไทยนะครับได้ระบุนะครับว่าการออกมาให้ข่าวของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั้นมีแนวทางที่สอดคล้องนะครับกับคำพูดของนายสุเทพเทือกสุบรรณที่ต้องการเร่งปิดเกมการโค่นรัฐบาลครับ นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองโฆษกพรรคเพื่อไทยได้กล่าวถึงกรณีที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ออกมากล่าวถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ฝ่ายม็อบประชาธิปัตย์จะเป็นฝ่ายถูกกระทำและความรุนแรงที่เกิดขึ้นฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามรัฐบาลมักเป็นผู้ได้รับเคราะห์โดยมองนะครับว่าเป็นการพูดเหมือนไม่รู้ทั้งๆที่นายอภิสิทธิ์รู้อยู่เต็มอกว่าการสร้างสถานการณ์เป็นอย่างไร ทั้งนี้การออกมาให้ข่าวของนายอภิสิทธิ์มีแนวทางที่สอดคล้องกับคำพูดของนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหากบฏ ที่เคยระบุว่าจะเร่งปิดเกมให้ได้ในเร็วๆนี้ และทุกครั้งที่นายสุเทพประกาศยกระดับมักจะมีความรุนแรงตามมาแทบทุกครั้ง
หลักแก้วสามประการนี้กปปสมีครบครับ แก้วประการที่หนึ่งก็คือ มีพรรคการเมือง สนับสนุน เราได้เห็นเต็นท์เห็นภาพการบริการรถรับส่ง เห็นการใช้ทรัพยากรของหน่วยงานรัฐ ที่พรรคพวกตัวเองไปดูแลนั้น มาสนับสนุนการขับเคลื่อนการจัดการของกปปส แก้วประการที่หนึ่งก็คือมีพรรคการเมือง ประการที่สอง มีมวลชน ประการที่สามซึ่งถือว่าครบหลักของการปล้นอำนาจรัฐ การแย่งชิงอำนาจรัฐหรือการต่อสู้ทางการเมืองก็คือมีกองกำลังติดอาวุธ ฉะนั้นสรุปได้ไม่ยากครับว่า ตลอดช่วงระยะเวลาสามเดือนกว่าที่ผ่านมา แก้วสามประการของกปปสมีครบคือหนึ่ง พรรคการเมืองสองมวลชนสามกองกำลังติดอาวุธ
นายอนุสรณ์ยังมองว่าสาเหตุที่ต้องการเร่งปิดเกมของม็อบประชาธิปัตย์นั้น มาจากมวลชนที่ร่อยหรอท่อน้ำเลี้ยงตีบตันรอองค์กรอิสระไม่ไหวต้องการปิดเกมด้วยวิธีการรัฐประหาร เร่งเกมเร็วเพื่อเป็นการสกัดการจัดทัพของคนเสื้อแดงที่กำลังจะแล้วเสร็จและจะออกมามากกว่า